มาต่อกับ Witchfire นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วผมไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาบ้าง นิดๆหน่อยๆ ก็จริงๆตัวเกมเนี้ยเขาเป็นเกมที่เคลมตัวเองว่าเป็น roguelike แล้วก็มีเอ่อเป็น soullike ด้วย ก็คือเป็นทั้ง soullike แล้วก็ roguelike ไปในตัว ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เราเจอในด่านที่ว่าหลังจากเราเคลียร์โซนโซนหนึ่งปุ๊บ เราก็จะได้คริสตัลอันใหญ่มาให้เราเลือก power up ของคริสตัลอันนั้น แล้วก็มาอัปเดตผมไปแอบฟาร์มมาบ้าง ถ้าถามว่าผมอัพอะไรก็ผมอัพเลือดไปสองแต้ม แล้วก็ที่เหลือลง luck หมดเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีเรื่องของการอัปเกรดของมันเอง มันไม่เชิงว่าเป็นอัปเกรดเหมือนเหมือนการตีบวก แต่เป็นเหมือนการทำตามเป้าหมายของอุปกรณ์นั้นๆ เพื่อให้เปิดความสามารถของอุปกรณ์นั้นในขั้นต่อๆไป อย่างอันนี้ นี่เป็นเอ่อเป็นเอ่อไรเฟิลนี่ผมปลดเป็นขั้นที่สองไปแล้วนะผมนี่รู้สึกว่าขั้นแรกเนี่ย หลังจากที่เราได้อุปกรณ์มาเลย ผมยังยังไม่ปลดไหม ไม่มีแฮะ ขั้นแรกโดยปกติก็จะเป็นเอ่อให้ค่า ยี่สิบห้า ตัว ถ้าผมจำไม่ผิด ให้ค่า ยี่สิบห้า ตัว แล้วขั้นถัดไปก็ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นให้ค่าเหมือนกัน อันนี้ขั้นที่สอง อ่ะใช่ เป็นค่า เป็นค่าเหมือนกัน จะเป็นค่าร้อยตัว แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขของการปลดขั้นที่สองคือ ในตัวเลเวลเนี่ย จะมีด้านนี้ด้านขวา เราสามารถปลดขั้นหนึ่งได้เลยในอุปกรณ์เรา ได้มาเราสามารถปลดขั้นหนึ่งได้เลย ก็พอค่าครบ ยี่สิบห้า ตัว เราก็มาปลดขั้นหนึ่ง ในการปลดขั้นสอง คุณจะต้องใช้งาน ability ที่คุณได้มาจากขั้นหนึ่ง ให้ครบตามจำนวนครั้ง แล้วก็มีเป้าหมายในการฆ่าเพิ่ม และคุณจำเป็นจะต้องปลดอันนี้ด้วย Second Mysterium Incarnation Incantation ถ้าคุณปลดอันนี้ คุณจะมีความสามารถช่องที่สองไม่ได้ แล้วก็ช่องที่สามก็เหมือนกัน จะเป็นเป้าหมายค่าต่อไปใช้ ability ที่ได้รับ แล้วก็ปลดอันนี้เพื่อที่จะได้รับความสามารถอันที่สาม ก็ผมปลด อันนี้ไม่ยากละหนึ่งละ นี่ผม แล้วก็ปลด Demonic Weapon มาด้วย แล้วผมก็กำลังจะปลดอาวุธระยะไกลเพิ่มอีกหนึ่งอัน หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้ หลังจากที่ผมไป แอบ ฟาร์มมา โอ้อันนี้มันไกลแล้ว อ่ะ ก็ มาอัปเดตเฉยๆครับว่าไปได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปตรงเลเวลก่อน ส่วนตัวเรื่อง Witchfire Witchfire หลังจากคลิปที่แล้ว Witchfire คือ Currency ส่วน อันนี้ผมลองไปแปลภาษามาละ เหมือนจะอ่านว่า Meta Metanoia มั้งนะ ก็เนี่ยโบนัส Witchfire ก็คือเหมือนเปอร์เซ็นต์ที่เรารับ Witchfire เพิ่มขึ้นจากปกติได้ร้อยถ้าเราอัพไปหนึ่งขั้นเป็น ร้อยสามจุดห้า อะไรประมาณนี้ แต่ จากที่เล่นมาก็คือปกติเราได้ Witchfire ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ตัว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ add up เข้ามาเนี่ย ผมมองว่ามันมันน่าจะเยอะ แต่ว่า นะผมเดินทางมา สายทางของ ผู้เล่น สไตล์ luck base นะผมไปเปลี่ยนปืน ผมไม่ค่อยชอบอันนี้มัน มันกระจายไปหน่อย ผมได้เป็นตัวนี้มา นี่เป็น full auto มันก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวผมชอบเป็นตัว Hunger ตัวแรกมากกว่า นี่ฮะ อันนี้ในการปลด Mysterium สาม เนี่ย ผมจะต้อง Research ตัว Mysterium สาม ใช้ Ability ของ Mysterium อันที่สอง แล้วก็ฆ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว Ability ของ Mysterium ที่สอง ผมก็คือ เมื่อ Critical Hit จะทำ damage กระจาย เป็นวงกลม ก็คือผมจะต้องยิงให้ติดคีหนึ่งร้อยครั้ง แล้วผมจะต้อง Research ฆ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวผมจะได้ Ability ที่สาม ส่วน Hunger ผมอันนี้ยังไม่ไปไหนเลยฮะ ไม่ หลังจากที่ผมปลดตัวอันนี้มา ผมก็ใช้แต่นี้เลย ใช้แต่ไรเฟิลยาวๆเลย เดี๋ยวผมเอานี้ไปเล่น แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาเลยครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไร ไป เราไปดูในเกมกันดีกว่า อันนี้ก็ส่วนตัว map ที่ผมเล่นวันนั้นก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ยังวนๆฟาร์มอยู่ มากที่สุดที่ผมทำได้ก็คือแค่เคลียร์ เคลียร์ทั้งด่าน แล้วผมก็ออก <laughs> ผมเข้าไป เจอหน้าบอสมาแล้วทีหนึ่งไม่ไหว ยังไม่อยากเสี่ยง Witchfire ทั้งหมด อยากจะ up level แล้วก็ research ก่อน แต่ว่ารอบนี้ผมอาจจะ ลองดูว่าเราจะจบบอสได้หรือเปล่า ไป ไปดูกัน Where am I หือ ตรงหน้าอีเวนต์ก่อนเลย โอเค เดี๋ยวลองไปดูอันล่างดีกว่า แล้วก็รอยเท้าที่ผมตกใจตอนแรก ผมรู้นะ เขาคือเหมือนเป็นวิญญาณเร่ร่อน เขาจะพาเราวิ่งไปหา อ่า เหมือน สิ่งที่วิญญาณเขาผูกเอาไว้ Soul Trap อ๋อ น่าจะเป็นอีเวนต์ของแมปที่เราจะ ของที่เราจะวิ่งไปตอนแรก อ่ะ เรามาดู Soul Soul Trap Soul Trap มีอะไรใกล้ๆไหม ไม่มีนะ Protective Device อันนี้น่าจะ trap แน่ๆเลย โอ้โอเอื้อตอนนี้มันยังมีอะไรใหม่ๆที่ผมยังไม่รู้ในตัวเกมอยู่ อย่าง ถ้าเมื่อกี้เนี้ยสังเกตจะเห็นมันจะมีวงแดงๆขึ้นตรงรอบมินิแมปผมตรงตรงซ้ายล่าง ตรงนั้นผมยังไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไร ว่าโดยปกติแล้ว ที่ที่ผมโดนมันจะเป็นวงสีขาว หลังจากที่วงสีขาวเต็มเนี่ย ผมจะโดน ซัมมอน ตัวน้อยๆ สุ่มมาเกิดรอบๆตัวผม แล้วผมจะต้องฆ่าน่าจะห้าสิบตัวถ้าผมจำไม่ผิด หลังจากฆ่าห้าสิบตัวมันก็จะหมดไป แต่เมื่อกี้มันเป็นวงสีแดงผมเลยไม่ค่อยชัวร์ ผมไม่รู้มันเกี่ยวกับที่ผมไปเก็บ อ่า อะไรนะ ตัวของพวกนั้นมาหรือเปล่า อืมเรามาเล่นตรงนี้ได้นี่หว่า Protective device เอื้อ จะไปหาที่เล่นเงียบๆไม่ได้ไป เอาใหม่ อุ๊ย ว่าผมใกล้เขาเกินไป ตาย ผมโดนระเบิดอีก อืม ไม่เป็นไรเรามา research เรามา research ปวดหัวมากนะ <laughs> เนี่ย ทางเข้าบอส ก็แค่โดดลงไป เท่านั้น โอ้ย กันนั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> ไปเราไปดูกันดีกว่าว่า ตัวไรเฟิลอันใหม่ของผมเป็นอะไร อ๋อ นี้ด้วย นี้ด้วย ผมควรอัพไหม <laughs> ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าผมควรอัพ เอ๊ะ ไปสักสิบห้า เพราะผมอยากอัพนี่ด้วย ผมจะได้ dash เร็วขึ้น ไป เดี๋ยวไปดู rifle อันใหม่กัน มันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเลือกปืนพก เลือกปืนกล หรือเลือกปืนไรเฟิลได้เลย มันจะมี limit อยู่ฮะ อย่างอันนี้เนี่ย ของตัว Medium Range ผมยังเป็น unavailable อยู่ น่าจะเป็นปลดล็อกตามเลเวล อึ๊บ Hailstorm อู้ อันนี้มี scope ผมว่าน่าจะไกลกว่าเดิม อ่า อันนี้ skill Ascension Incarnation อืม Ascension Incantation อ่า ก็คือ ในที่สุดมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งนะที่ว่าเราไม่สามารถหา soul ได้มากพอที่เราจะเอามาอัพ stat เราก็จะเป็นตอนนี้แทน Ascension Incantation ก็คือ Research เพื่อที่จะอัพ stat เราไปเลย หนึ่ง อัน อืม อะไรดีนะ Magic Item นี่ละกันผมยังไม่มี แล้วก็ Arcana Add more Arcana นี่ละกัน ผมสามารถกดอีกไหม เต็ม โอเค ไป เดี๋ยวไปดูปืนใหม่กัน ทางไหนนะ โอ้ โห โอ้แต่เขามีแค่สิบห้านัดเอง ถือ scope นานกิน stamina ด้วย ผมชอบความที่เขามี scope นะ แต่ว่ากระสุนเขาน้อยมากเลย อืม Second Mithraeum Incantation อ่ะ ผมก็มีแล้วนี่ Second Mithraeum Incantation อ๋อ ก็คือผมจะต้อง research เพื่อเก็บ เหมือน research ออกมากลายเป็น item โอเค โอเค ก็ไว้ อาจจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกมนี้ หรืออาจจะไปเป็นอีกเกมหนึ่งที่กำลังสนใจอยากจะเล่นอยู่ ว่าเขาเพิ่งปล่อยอัปเดตใหม่มา ก็ ไว้เดี๋ยวพบกันอีกทีครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ